ได้รับแจ้ง ช่วงเย็นวันเมื่อวานนี้ครับกับทางท่านกำนันกับผู้นำท้องที่นะครับได้แจ้งว่ามี บุคคลนำซาก หมูตายนะครับมาทิ้งบริเวณเขตพื้นที่ตำบลคำแก้วนะครับ จำนวนสามจุดเมื่อคืนนี้นะครับอ่า แล้วก็ ทางเทศบาลก็ร่วมกันกับทางผู้นำได้ไป ฝังกบ นะครับในช่วงเช้า เมื่อเช้านี้นะครับ และในขณะนี้ก็ กำลัง เร่งติดตามอยู่นะครับว่าเฝ้าระวังอยู่ว่ามาจาก แห่งหนตำบลใดนะครับเพราะว่ามันเป็น อาจจะเป็นหมูที่ติดเชื้อมานะครับเพื่อที่จะ เกิดการแพร่กระจายให้กับพี่น้องผู้ที่เกษตรกรที่เลี้ยงหมูในเขตพื้นที่เรานะครับก็ถือว่าเป็น เรื่องที่สำคัญ นะครับฉะนั้นทางเทศบาลเราก็ได้ ตระหนักแล้วก็ประสานกับทางผู้นำเฝ้าระวังอยู่ในเขตพื้นที่ครับ
ในชั้นต้นได้แจ้งไปหน่วยงานที่รับผิดชอบมาสำรวจดูยังครับ
ได้แจ้งไปที่ปศุสัตว์อำเภอนะครับก็อยากจะให้ทางปศุสัตว์อำเภอออกมาตรวจซากศพ ของหมูว่าจะเป็นหมูติดเชื้อมาหรือเป็นยังไง นะครับก็ได้ เมื่อเช้านี้ก็มีทางปศุสัตว์ได้ออกมาดูนะครับแต่ก็ได้ไม่มีการได้ตรวจ ซากสัตว์แต่อย่างใดนะครับ มีแต่ให้เฝ้าระวังรายงาน แจ้งเตือนพี่น้องนะครับในพื้นที่ นะครับเพราะว่าทาง พี่น้องชาวตำบลคำแก้วก็ วิตกเหมือนกันนะครับเพราะว่าสาเหตุที่ นำหมูตัวละร้อยกว่ากิโลเนี่ยมา ทิ้งข้างทางเนี่ยถือว่าก็ถือว่าเป็น หมูที่ไม่คาดว่าก็คงจะเป็นหมูติดเชื้อมานะครับก็อยากฝากทางบริษัทนะครับให้ ใส่ใจเร่งดำเนินการมากกว่านี้นะครับไม่ใช่ว่าเห็นแล้วผ่านๆไปนะครับ เพราะว่าพี่น้องประชาชนผู้อยู่ในพื้นที่เนี่ยก็ ลำบากนะครับถ้าเกิดเป็นภัย เป็นโรคมาจริงๆนะครับในส่วนนี้ก็ฝากทางผู้รับผิดชอบนะครับให้ รีบเร่ง ใช้มาตรการ ให้เด็ดขาดกว่านี้นะครับ ไม่ใช่ไปปล่อยไปเฉยๆนะครับ